นี่ปรุงยั่วๆมื้อนี้ เมนูทะเลทะเล ตอนนี้ก็คือ หอยแครงเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะก็เฮ็ดให้เราแต่เหลือแต่2คน
10,000 sub
<laughs> เย้
เสนอให้ FC เมื่อทุกคนเนาะFC เมื่อทุกคนทางภายในแล้วก็ทางต่างประเทศ สิ่งใดที่ว่ามันบ่ดีบ่งามสิ่งใดมันบ่มีเนื้อในเอาสั่น FC เมื่อทุกคนโยกนำกันโยก
อ้าว อ้าวสนะ เอาดีกันเสร็จเลย สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีที่ว่าโตยได้มาฮอดที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วแล้วก็มื้อนี้เนาะโตยก็เลยว่าเห็นมันฮอด10,000ซับแล้วโตยก็เลยไปซื้อนี่ เป็นหอยแครงกับกุ้งเนาะเพื่อสิมากินฉลองกับพ่อกับแม่คือสิมีแต่3คนแหละในมื้อนี้นี่ อ่ะเดี๋ยวโตยสิไปลงมือก่อนแล้วจึงจังไดก็จึงสิมาเว้ากันนำหลังเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะกุ้งที่ว่าเฮามาได้ อยู่ห้านของตัวนี่แหละซื้อมาสดๆเลย คือกุ้งลายเสือเนาะแล้วก็สิมาเฮ็ด หนึ่งคล้ายๆคืออยู่ตอนอยู่ร่องซานพุ่นแหละเนาะแล้วก็สิเอาหนึ่งจำแจวแล้วก็สิมีเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ สิมี
พันหน่อยแข้ง
พันหอยแครงแล้วก็บางที่ตัวก็สิเฮ็ดตำทะเลน้ำหน่อยนึงเนาะพอ อยากกินอยากกิน <laughs> เฮ็ดพอให้มีหน่อยนึงแล้วก็ น่าจะมีประมาณนี้นี่แหละ มื้อนี้ก็พ่อเป็นคนลงมือ โรยเกลือเล็กหน่อยเป็นนัวได้ใช่บ่
ซื้อแล้ว
เครื่องนั่นดิ พวก ตะไคร้ใบมะกรูด
ซื้อน้ำนี้นะ
เส้นน้ำหนึ่งนี่แหละ โบเซนก็เอาเสื้อน้ำโบเซนก็เอาเสื้อน้ำนี่ก็ได้นี่น้ำทางกองนี่เดี๋ยวมันแบบอายมันขึ้น มันก็จะหอมสกุ้ง คักเด้อ เดี๋ยวตัวไปซอกอุปกรณ์ก่อน นี่ปรุงยั่วๆมื้อนี้ เมนูทะเลทะเล สุดยอด ทางกล้องน้ำเขาเอาหัวสีไข่เนาะแล้วก็ใบมะกรูดแล้วเอาใส่ทางกล้องนี่เพื่อให้ ได้อายของมัน <coughs> ขึ้นมาต่ำกับกุ้งนี่ โอ้สุดยอดเลยแหละนี่ ตอนนี้เนาะตัวก็เลยแกะกุ้งเพื่อที่ไปเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาแต่ตัวเปลี่ยนใจละสิเฮ็ดอันนี้แหละจ้ำกับแจ่วเลยมันก็คล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแหละเพราะว่าเฮาซื้ออันนี้มาแล้วเพิ่นมีแจ่วให้เลยนะ ที่ร้านของอ้ายเพิ่นมีแจ่วรสเด็ด มาให้ก็เลยแบบว่าน่าจะบ่นั่นเลยแต่ว่ากุ้งตัวนี้สิเอาจ้ำแบบสดๆเลย สุดยอดเลยนี่ความแซ่บนี่ ตำกุ้งสด กุ้งสดนี่มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ คนมักกินบ่มักกิน สดๆเลยเด้อนี่เด้อ แต่ว่าสิเอาแซ่กับ น้ำเกลือกับน้ำโซดาก่อนเนาะ สิเอาแซ่กัดพวกอหย่างออกแล้วก็ น่าจะกินได้ละ ตอนนี้ก็ได้ เวลาแล้วโอ้โห สวดสวดสวดเลย นี่ ล้างน้ำโซดาก่อนแล้วก็มันมีเกลือผสมน้ำอีก ทั้งโซดามีทั้งเกลือล้างแบบ สดนี่ ประมาณนี้เนาะตัวที่กินสดๆกับแจ่วเพื่อสิสุดยอดไปเลย แล้วก็สิมีตัวหนึ่งพร้อมเนาะนี่ กรามแล้วก็สิมีหอยแครงอีก สุดยอดกินน้ำพอสองคนบ่จักมื้อนี้ ตอนนี้ก็คือ หอยแครงเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็เรียบร้อยคือกัน เรียง ซา โอ้ซาเกิน เก็บงานเก็บงาน โอ้ยเอานี่ก่อน สิได้ เก็บเสื้อหน่อยๆเพียวๆเลยบ่ บ่หยอกให้ซื้อ
หืม นี่เขียว
กินเพียวๆ
บ่ใช่เนอะนำเลย
บ่หยอกซื้อดอก เอ้าไม่ถูกก็ไม่ถูกมันบ่ดิ คน
เริ่มแล้วนี่นะ
เริ่มมาได้เริ่มตั้งแต่คนพี่ละ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวคนบอกกันวันนึง
อืม
เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะก็เฮ็ดให้เราแต่เหลือแต่2คน <laughs> ส่วนที่คนอื่นก็แม่นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเบิดเนาะก็เลยแบบว่า มากินกับเราบ่ได้แต่ว่าแม่นี่บ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอิหยังแต่ว่าเพิ่นเมื่อยแฮงเพิ่นว่าขอตัวนอนก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8โมงกว่าๆนี่แหละเพิ่นเมื่อยก็เลยว่าอ๋อโอเคบ่เป็นหยัง เพิ่นก็เฮ็ดเวียกมาหมดมื้อนะเลยว่าอ๋อบ่เป็นหยังเราก็ จัด2คน อ่ะพ่อจะว่าหยัง
อ่าพอจะเว้านิดนึงเนาะ
กับเก็บบ้านก่อนบ่
บ่กินเว้าแล้วก็จึงโยกโอ้
สินะ
สบายดี
<laughs> สบายดี
FC ทุกๆท่าน นับทางภายในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะอันประเทศไทย คนลาวที่อยู่อเมริกาอยู่แคนาดาอยู่ออสเตรเลีย สั่นข้าพเจ้าชื่อบุญสดเนาะและเป็นพ่อของโตยโย่ย
แม่น
ที่ว่าเฮ็ด FC นี้ จุดประสงค์ของมื้อนี้แหละแม่น มีจุดประสงค์หนึ่งแต่มีสองเนื้อในที่หนึ่งแหละแม่น โตยกลับมาแต่ไปเฮ็ดคลิปเนาะได้ 2 เดือนกว่า
แม่น <laughs>
แล้วจุดประสงค์อันที่สองแล้วแม่น เฮ็ดกินเลี้ยงครอบครัว แบบที่ว่าได้อันซับ 10,000 ซั
เย
บ
้ <laughs>
แล้วความจริงแล้ว ลูกของอันน่ะพ่อบุญสุดนี่ก็มีสามสาย มีสามสายเนาะสายที่หนึ่ง ก็เฮ็ดคลิป สายที่สองก็เฮ็ดคลิป แล้วสายที่สามก็เฮ็ดคลิปเนาะแล้วส่วนว่าสายที่หนึ่งก็ไปเรียนตัดต่อคลิปคักแน่ แล้วก็ได้มาสืบทอดให้น้อง แต่ว่าเฮ็ดบ่สำเร็จ เฮ็ดบ่สำเร็จเนื่องจากว่าสภาพครอบครัว เป็นพนักงานแด่เป็นพนักงานของเอกชนเนาะแล้วก็มีลูกน้อยแด่ เฮ็ดมาได้2 ปีแล้วยังบ่ได้ผ่านกฎเทื่อ แล้วส่วนผู้ที่สอง ก็ว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ด แต่ฮักอันน่ะ เฮ็ดแล้วก็บ่ไปบ่มาข้าพเจ้าคิดว่าสองคนหั้นแหละแม่นใจบ่ถึง ใจบ่ถึง
นะ บ่ดีบ่ดี
แล้วส่วนว่าลูกผู้ที่สามเนาะลูกหลาก็เรียนจบสถาปัตย์คักแน่ แล้วก็ ไปเฮ็ดเวียกได้ 7-8 เดือน ไปเฮ็ดเวียกหั้นแล้วแม่น อยู่ลาแล้วแม่นเบิ่งคลิปของเขาเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เที่ยวป่าเที่ยวดงปีนภูปีนเขาเฮ็ดฮอดอยากไปเฮ็ดคลิป แล้วก็ตัดสินใจออกเวียกมาเนาะได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็มาซื้อกองถ่าย แล้วก็มาซื้อโดรนและซื้ออุปกรณ์ ที่ว่าสิออกเดินทางหั้นไป แล้วก็ได้ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจถือว่าลูกชายผู้สุดท้ายลูกชายหลานี่แม่นจิตใจเกินร้อยเลย
นะ
เกินร้อยเลย บ่ฮู้แดดบ่ฮู้ฝนบ่ฮู้หมอกบ่ฮู้เฟือ ถึงว่าฝนสิตกคันว่าสิไปแล้วก็ไปไฟแดดสิไปแล้วก็ไปสิหนาวสิร้อนได้ก็แต่ถือว่าจิตใจนี่มันเกินร้อยว่านั่นนี่แหละลูกชายผู้สุดท้ายนี่นะ แต่ว่าเฮ็ดมาก็ได้รับผลสำเร็จ รับผลสำเร็จถือว่าเป็นเทื่อที่3เทื่อที่1ฮอดยามผ่านกฎแล้วผ่านไปแล้ว มีปัญหา แล้วก็ มันยังเขายุบเนี่ยเขายัง
มันบ่รู้เหตุผลเลยนะ
บ่ฮู้เหตุผลเลย
เขาปิดสร้างรายได้
เขาปิดสร้างรายได้เลย
แม่น
แล้วก็เทื่อที่2ก็ผ่านกฎแล้วเป็นคือเก่า
เป็นคือเก่า
เขาปิดสร้างรายได้ จนว่าเทื่อที่3จนว่าเทื่อที่3จึงว่าได้
แม่น
มาฮอดปัจจุบันนี้ก็
ฮอด
ถือว่า ได้อันน่ะผ่านแล้วเนาะแล้วก็เงินก็เข้าแล้วจำนวนหนึ่งเนาะ ถือว่าการ เฮ็ดอาชีพ YouTube นี้ความจริงแล้วก็มันก็มีอยู่2ปัญหา ปัญหาที่1ผู้เฮ็ดอยู่ YouTube มีจิตใจเกินร้อย บ่ฮู้แดดบ่ฮู้ฝนบ่ฮู้หมอกบ่ฮู้หนาวจะไป ถือว่าเฮ็ดได้จิตใจเกินร้อยเนาะ แล้วถึงว่าจิเกินร้อยก็แต่ ถ้าหากว่า FC หากบ่เบิ่ง
แม่นอันนี้สำคัญเลยอันนี้
หากว่า FC หากบ่เบิ่งแล้วก็มันก็เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ บ่ได้แท้ๆปัญหานี้นะ ฉะนั้น เสนอให้ FC เมื่อทุกคนเนาะ FC เมื่อทุกคนทางภายในแล้วก็ทางต่างประเทศ สิ่งใดที่ว่ามันบ่ดีบ่งาม สิ่งใดมันบ่มีเนื้อใน สิ่งใดเนื้อในมันแห้งแล้งก็พยายามให้ FC หัน ฝากข้อความมา ฝากข้อความมาว่าโอ้มันยังเป็นอันนั้นมันยังเป็นแนวนี้บ่อนหันมันบ่ทันคักบ่อนนี้ยังบ่ทันแน่ผู้เกี่ยวก็สิพยายามดัดแปลงแล้วก็แก้ไขเพื่อเฮ็ดให้มันยืนยงคงตัวแล้วก็ เจริญขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทางพ่อทางแม่พี่ก็ยังได้บอกได้กล่าวอยู่ว่าโอ้บ่ทันยังบ่ทันคักได้บ่นี้ยังบ่ทันแน่ได้พยายามเฮ็ดอันนั้นตึมเด้อพยายามเฮ็ดอันนี้ตึมเด้อก็ได้ว่าอยู่เนาะ สั่นอันสุดท้ายนี่ก็มีแต่ว่าจะขอขอบอกขอบใจนำ FC เมื่อทุกๆคนเนาะทางภายในและต่างประเทศ ทางภายในและต่างประเทศ ให้การสนับสนุน ให้การสนับสนุน แบ่งโอกาสเนาะแบ่งเวลา เบิ่ง คลิปของโตยให้มันได้หลายๆซับเนาะให้มันได้หลายๆซับ แล้วก็ขอบใจนำมานา FC ผู้ที่สนับสนุน อาจจะเป็นเงินซื้อน้ำมันเนาะเป็นเงินซื้อน้ำมันเงินกินข้าวเล็กน้อยๆถึงว่าน้อยก็ถือว่าขอขอบอกขอบใจ
แม่นนี่ขอขอบใจหลายๆนี่
หลายๆตอนนี้นะขอขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบอกขอบใจ นำผู้ที่ให้วัตถุสิ่งของ ในการเฮ็ดคลิปนี้อันนี้ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ สั่นสุดท้ายนี้ก็มีแต่ว่าขออวยพรให้ FC เมื่อทุกคน โดยเฉพาะแม่นประเทศไทยเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปตัวหลายเนื่องว่าประเทศไทยหูจักภาษาปากเว้ากันได้ดีเนาะแล้วก็ขออวยพรให้ FC เมื่อทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน ได้รับผลสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่เฮ็ดธุรกิจก็ให้ขอให้เจริญย่อๆยิ่งๆขึ้นให้ได้เงินหลายๆผู้ที่เป็นพนักงานเป็นข้าราชการก็ขอให้มีหน้าที่ตำแหน่ง ก้าวหน้าขึ้นไปเทื่อละก้าวเทื่อละก้าว
ไปดิ
สุดท้ายนี่ก็มีแต่ว่า ขอขอบอกขอบใจ แล้วก็ มาเด้อกินข้าวนำกันอยู่ในนี้ก็มีหอยแครง
<laughs> ฉลอง
มีกุ้ง แล้วก็มี <laughs> หยัง มีหยังอันนี้นะ
ปิ้งจีน
มีปิ้งจีนเนาะแต่ว่าอยู่ในครอบครัวนี่ก็มี4คนนำกันเนาะผู้หนึงก็บ่อัน อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็บ่สามารถมากินนำได้แล้วก็มีแม่ ผู้หนึงที่ว่า บ่มีอาการอันน่ะ อยู่บ่สบายนิดนึงว่าซั่นแล้วก็นอนแล้วเนาะซั่นจะมีแต่2คนนี่กินนำกันขอให้ FC เมื่อทุกคนมาหากินนำกันอยู่ใน ครั้งนี้เนาะเอาสั่น FC เมื่อทุกคนโยกนำกันโยก
อ้าว อ้าวสนะ เอาดีกันเสร็จมื้อนี้ คือว่าคอแห้งเนาะ บ่ได้เว้าหยังเลยจนคอแห้ง
ปุกๆนิดนึง
<laughs> การมาครั้งนี้เนาะก็เป็นการฉลอง 10,000 ซับตามที่ว่าพ่อได้เว้าหั่นแหละแล้วก็ตามที่พ่อเว้าเลยบ่เว้าหยังก็เสริมก็ได้เดี๋ยว <laughs> มื้อนี้ก็ว่ากันมากินฉลอง 10,000 ซับก่อนอื่นหมดก็โดยอยากขอเว้าเนาะอยากขอเว้าด้วยตัวเองก็คือขอขอบใจ FC ทุกๆคนที่ว่ามาติดตามกันตลอดคันว่าบ่มีทุกคนก็สิบ่มีตัวในมื้อนี้เนาะเฮ็ดให้ตัวประสบผลสำเร็จเพื่อ มาในมื้อนี้ อ่ะจังได๋เฮาก็สิมาฉลองนำกันเอาเชิญชวนทุกคนมากินนำกันเนาะ
อ้าวมากินนำกัน
<laughs> นี่ตัวที่เปิ
นี่กุ้ง
ดเมนูด้วย กุ้งสดๆเลยนี่ตัวใหญ่เลยมื้อนี้นี่นะ อันนี้เนาะกุ้งเนาะ เป็นกุ้งสดสดของแท้นี่นะ เดี๋ยวไว้นี่ก่อน นี่ โอ้สุดยอด มักแป้งนำบ่เอาบ่ บ่ก็ได้เนาะ
โอ้ครับครับก็ อร่อยอร่อย
น่าเสียดายเนาะมื้อนี้เนาะอาหารบักหลายแต่ว่าคนมากินนำ ค่อนข้างว่า
มี 2คน
มีแต่2คน ผู้ใดก็ผู้ป่วยผู้เจ็บผู้เป็นเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ประเทศลาวก็ค่อนข้างว่าระบาดค่อนข้างว่าหนักแน่สินะ
โอ้เอา จุ่มยกสองก่อน
เอื้อ ปกๆนิดนึง
ถูกแล้วปก
เดี๋ยวแบ่งเบาเถอะ
ลองเบิ่งกุ้งสดๆก่อน
อ้าว เน้นๆมื้อนี้นะ กุ้งสดๆนี่โคตรแซ่บเลย เป็นไงพอ
รอดู
สุดยอดเนาะ
ยอด
อาลู ไอ้คำสีมักเว้า อาคาน้อย
แม่อาลูซิง
บ่อาลูหรือมักเว้าสิ สุดยอด มีแต่2คนกินเนาะ พวกหอยพวกกุ้งพวกนี้ก็แม่น นำเข้ามาแต่ประเทศไทยหมดแล้วนี่ เพราะว่าอยู่ลาวบ่มีทะเล <laughs> สุดยอดเลย อันนี้นี่สุดยอด กุ้งสุกยังบ่อยากตอบอะไรไป เพราะว่าอันนี้มันแจ่มอีหลี เสื้ออย่างดีอะเนาะ ล้างโซดา ล้างเกลือ เต็มที่
เต็มที่แต่ว่ามีคนน้อยโพด <laughs> มีคนแต่2คน เสนอให้ FC หมดทุกคนมากินนำกัน <laughs> มันจึงจะแซ่บ มันจึงจะอร่อย
อีพ่อขึ้นนะเดี๋ยวเห็นเพิ่นไปคนเดียวแล้วนั่นเดี๋ยวเถอะ
ไปให้คลิปมันวะ ก็คิดอยู่ว่าไปคนเดียว เพราะว่าตัวเองก็บ่สรุปแล้วก็ บ่เคยออกบ้านออกเมืองจักเทื่อแล้วก็บ่เคยไปบ่อนเที่ยวบ่เคยไป แล้วก็พ่อแม่ก็คิดฮอด โอ้จักไปไสแล้วเนาะจักอยู่ไสแล้วเนาะ ก็คือแต่ว่ามืออันไปนำอาคาน้อยอัน ไปบ่อนมีสัญญาณนั่นน่ะ พากันโทรโทรโทรนำๆอยู่ จักไปอยู่ซิเด้อจักไป เป็นมื้อหยัง แล้วก็ คันว่า <coughs> เทื่อนะคันว่าไป อีไปบ้านเด้อก็มื้อนี้อีไปบ้านนั่นเด้อมื้อนี้อีไปบ้านนี่เด้อ ก็บอกพ่อบอกแม่คันไปโอ้กะว่าบ่มีสัญญาณก็บ่มีสัญญาณเด้อ ก็บอก
ปกติบ่เห็นโทรหาเนาะบ่เห็นแชทหาโทรหามือบ่มีสัญญาณ <laughs>
พอก็โทรปกติอยู่แล้วว่ะแชทหาว่ะ แชทหาแล้วคันว่าเห็นอันนั้น สัญญาณมันขึ้นแล้วก็ถือว่าอยู่บ่มีสัญญาณแล้วถือว่า แต่บ่อันน่ะไปนำค่าน้อยบ่มีสัญญาณแล้วก็ เป็นห่วงโอ้ โจดกันโอ้ปะเนี่ย เอ้า ตัวไปไสบ่มีสัญญาณ สิโทรหาเบอร์อีอู้ก็บ่ฮู้เบอร์อีอู้
อูก็บ่มีคือกัน
บ่อีโทรหาเบอร์อู้ตัวไปใส่นะ
โทรหาก็บ่ได้หยังว่าอยู่บ่อนบ่มีสัญญาณคือกัน
ก็ยังว่า
คือจิโทรแต่ก็บ่มีเบอร์คือเก่า
เออ
คักแฮงทุกคนเดี๋ยวสิให้มาเบิ่งใกล้ๆเนาะ อ่า ตัวกุ้งสดนี่นะมัน สุดเปรี้ยวเลย สุดเปรี้ยว เฮ้ยหนาบ่อยากลวกสุกละ ทำไมแซ่บปะเนี่ย เก่า ไป เฮ็ดอะไรเนาะสองคนกินมื้อสิมื้อนี่ ตัวสุกกะหวานแซ่บกัน โอ้สุดยอด พอก่อน
ขอบใจ ขอบใจนำ FC ทุกทุกท่าน ที่ว่าสละโอกาสสละเวลาเบิ่งคลิปโตย แล้วก็ขอให้เบิ่งไปตึม นานๆ
นี่เนาะก็เป็นโอกาสที่ว่าพวกเรามานั่งกินแต่ว่าเป็นการกินแต่2คนเนาะ อาหารก็เหลือ <laughs> เพราะว่าเอา
<laughs> กินบ่ไหวกินบ่ไหว
มาเพื่อหลายๆคนนั่นแหละแต่ว่ามัน ไผก็เป็นนั่นเป็นนี่แน่สินะ <laughs> แม่ก็เมื่อยแน่ก็เลยว่ากินก็ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละเนาะ สุดท้ายนี่ก็มีแต่ว่าขอขอบใจ FC ทุกๆคนที่ว่าเข้ามารับชมแต่ละเทื่อเนาะแล้วก็ คันบ่มี FC ทุกคนคันบ่มีทุกคนที่ว่าเข้ามาเห็นมาเบิ่งคลิปตัวแล้วก็มาเบิ่ง หลายๆอย่างเนาะที่ว่าตัวได้เฮ็ดออกมาก็สิพยายามเฮ็ดผลงานดีๆให้ทุกคนมารับชมตลอดเนาะสิพยายามเฮ็ดคลิปบ่ให้ขาดสายตลอดเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งคลิปนำกันแล้วก็หวังว่าทุกคนสิเบิ่งคลิปตัวไปตลอดเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณเท่านี้แหละมีแต่ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ขอขอบใจหลายๆบ๊ายบาย